New Say Hello four เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่ เอง วันนี้มาเรียนต่อหน้าที่ สิบห้า กันเลยครับผม นั่นก็คือคำสั่งข้อ C ว่า look and count look นะครับ แปลว่าดูนะครับผมและ and แปลว่าและ count แปลว่านับ ให้ดูแล้วก็ให้นับกันนะครับ เรียนสไตล์ครูอภินันท์ก็คือแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วจับมาเขียนให้ทุกประโยคพร้อมทั้งโขกหลักไวยากรณ์ นะครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์ Say how many shapes you can see. Say แปลว่าบอก แปลว่าพูด แปลว่ากล่าว How many แปลว่ามากเท่าไหร่ shapes แปลว่ารูปทรงรูปร่าง เติม s หลายๆ รูปทรง you คุณ can สามารถ see แปลให้เป็นประโยคนะครับ แปลทุกคำศัพท์จับมาแปลเป็นประโยคได้ความว่า ให้บอกว่ามีกี่รูปทรงที่คุณมองเห็น นะครับ Let count Let count แปลว่าเรามานับกันเถอะ เดี๋ยวตรงนี้เข้าในรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะผ่านไป บอกแล้วว่าครูอภินันท์แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ตรงนี้มีหลักไวยากรณ์อยู่นิดหนึ่งว่า let แปลว่าอนุญาต ขีด s ย่อมาจาก us นะครับ ไม่ได้ย่อมาจาก is หรือไม่ได้ย่อมาจาก has us แปลว่าพวกเรา นะครับ เพราะฉะนั้น let ขีด us ตรงนี้นะครับ let ขีด us หมายถึงอนุญาตให้พวกเรา แล้วก็ตามด้วยคำกริยานั้นๆนั่นก็คือว่าอนุญาตให้พวกเรา ไปนับกันเถอะ แต่เวลาแปลจริงๆแล้วเขาไม่ใส่คำว่าอนุญาตเข้าไปนะครับ ให้ใส่ว่าเรามานับกันเถอะ เห็นไหมครับ นี่คือโขกด้วยหลักไวยากรณ์ นี่คือมาแปลให้เห็นเห็นกันทุกประโยคนะครับ ไม่ใช่แปลด้วยเสียงอย่างเดียวนะครับ เขียน คำแปลให้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกสองคนนะครับ ลูกทวัชชัยเสริงกับปังนะครับ แล้วก็ลูกพงศิริบุตรพรหมนะครับ ที่เข้ามา ดูไลฟ์สดสตรีมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ โอเคนะ ไปกันเลย ให้นักเรียนนับเอาเองนะครับนะว่าในรูปนี่มี รูปอะไรบ้าง ก็มาดูคำเฉลยด้านล่างกันเลยนะครับ I can see ฉันสามารถเห็น หนึ่ง circle one circle หรือหนึ่ง circle circle แปลว่าอะไรครับ นี่เลย circle แปลว่าวงกลม วงกลม มี รูปเดียวนะครับ ถ้ามีรูปเดียวก็ ไม่ต้องใส่ s แต่บังเอิญมันอย่างนี้นะครับนะ คุณครูยืดภาพบางทีนักเรียนดูภาพวงกลมเป็นภาพวงรีได้นะครับ แต่นี่มันเป็นวงรีอยู่แล้วนะ ไม่ได้เป็นวงกลมเพราะวงกลมวงเดียวก็คือพระอาทิตย์นะครับ Oval นะครับก็คือรูปวงไข่ รูปวงไข่วงรีนั่นเองนะครับ รูปไข่นะครับ รูปไข่วงรีก็นี่เลยนะครับ สี่ ovals นะครับ เห็นชัดๆ รูป star นะครับ รูปดาวนะครับ ก็ลองนับดูนะครับ รูปดาวสีเหลืองมีทั้งหมดมี สิบ stars นะครับ รูปดาวมี สิบ ดาว สิบ ดวง rectangular rectangle นะครับ rectangle รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็มี หก รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อืม เอ๊ะทำไมมี หก รูป อ๋อ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ square มีทั้งหมด สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนะครับ triangle สามเหลี่ยมก็มี ยี่สิบ เติมเข้าไปอย่างนี้เลย ไม่ยากไม่เย็นอะไรเลยนะครับ ยากตรงที่ว่านักเรียนต้องจำให้ได้นะครับผมว่า circle แปลว่าวงกลม oval แปลว่าวงรีหรือรูปไข่ star แปลว่ารูปดาว rectangle แปลว่ารูปสี่เหลี่ยมจัดสี่เหลี่ยมผืนผ้า square รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และ triangle รูปสามเหลี่ยมนี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับผม และแล้วหน้า สิบห้า ก็จบแค่นี้ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.